อ่าคดี
ศาลพิพากษาจำคุกศรีสุวรรณสี่ปีคดีเรียกรับทรัพย์สินอธิบดีกรมการข้าว
อ้าว
ย้อนความนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวคุณบุญยอดจะมาขยี้ให้ฟังว่าคดีนี้ที่มาที่ไปมาจากไหน
จ้า
วันนั้นอยู่ด้วยกันวันนั้นอยู่ด้วยกัน
อันนี้พี่เจ๋งดอกจิกด้วย
ฮะ
วันนั้นวันนั้นอยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่ด้วยกันอ่า
เออ
ที่ตำรวจไปรวบเจ๋งดอกจิกที่ทำเนียบอ่ะ
อ่า
อ๋อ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 จำได้จำได้จำได้เจ๋งกับเมียเจ๋งกับเมีย
จำได้ป่ะจำได้ป่ะอ่า
เออเออเออแล้วแล้วในบ้านเขาไปบ้านนี้ไปบ้านศรีสุวรรณ
อืมอืม มาศรีสุวรรณ
วันก่อนตอนเช้า
อ่าแล้วอีกทีมหนึ่งไปที่ทำเนียบอ๋ออ๋ออ๋อคดีนั้นอ่าว่ามา
เอา อ่าเอาเอาเอาศาลอาญาพิพากษาก่อนนะครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอา
เดี๋ยวจบก่อนไอพี ไอพีแกตอรักอะไรเนี่ยบอกจะเป็นเจ๊ปอติดคุกนะเออมึง ติดแล้วเป็นไงพี ฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเหรอ อย่ามาทำแสดงท่าดูหมิ่นเด็กเกลียดชังนะเดี๋ยวฉันจะคิดไปดูก่อนนะมันไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้อวตารที่คิดไปดูไอพีก่อนไอพี มึงไปที่ช่องอืม โถเอ้ยไอเวรมีผู้ติดตามห้าคนไอหอกไอกระจอกไปไกลๆเลยปะไอผู้นกกระจอกอะไปไกลๆหน่อยอุตส่าห์ไปเปิดมาแล้วมาด่าเดี๋ยวเถอะอ่ะไปน้องต่อไปอืม
อ่าศาล เอ่อได้มีการอ่านคำพิพากษาคดีที่นายศรีสุวรรณจันยาและนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกพร้อมพวกรวมห้าคนในข้อหาเรียกรับทรัพย์สินจากอธิบดีกรมการข้าว ล่าสุดนะครับศาลได้มีคำพิพากษาให้จำคุกเจ๋งดอกจิกเป็นเวลานานหกปีฐานเป็นเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่วนศรีสุวรรณกับพวกโดนคนละสี่ปีฐานให้การสนับสนุน คดีนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่อธิบดีกรมการข้าวได้เข้าแจ้งความต่อกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ว่าถูกกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเรียกรับเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาทเพื่อแลกกับการไม่ร้องเรียนเรื่องทุจริตที่เกี่ยวข้องกับกรมการข้าว โดยตำรวจได้เข้าจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดในเวลาต่อมา สำหรับข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งนั้นนายยศวริศชูกล่อมถูกดำเนินคดีในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐรวมหกข้อหาหลักเช่นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและการเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบส่วนศรีสุวรรณจันยาพร้อมกับผู้ต้องหาอีกสามคนคือพิมพ์ณัฐฐาเอกลักษณ์และก็ณภัทรประภาถูกดำเนินคดีในฐานะร่วมกันสนับสนุนการกระทำความผิดของเจ้าพนักงานรัฐ หลังการสอบสวนเสร็จสิ้น คณะพนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องนำตัวไปฝากขังต่อศาลแต่ให้มารายงานตัวตามกำหนดการใหม่ จบไปอีกหนึ่งคดี
ค่ะ
ยังไม่จบนะครับมันเพิ่งจะชั้นต้นนะฮะเดี๋ยวเราไปอุทธรณ์ฎีกาต่อ
จบไป ค่ะ ค่ะ